สวัสดีค่ะ วันนี้วีวีนิวก็จะมาขยี้ข่าวการเมืองอีกนะคะ ยังเป็นกระแสร้อนแรงนะคะ หลังจากที่มีการโหวตนายกนะคะ คนที่ 30 คือคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ก็ยังไม่มีอะไร ดีขึ้นมานะคะ ซึ่ง ก็ยัง ไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องรออีกรอบสองหรืออะไรยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะ แต่ว่า เมื่อวานนะคะวันที่ 15 ที่ผ่านมานะคะ เวลา ประมาณ 15 นาฬิกา หรืออะไรนี่แหละค่ะ ก็มีการ พิธานะคะสำหรับคุณพิธาก็มีการออกมาพูด นะคะพิธาก็ได้แย้มพร้อมกับเปิดทาง ได้พูดไปได้แย้มวลีออกไปพูดออกไปนะคะว่าพร้อมจะเปิดทาง ให้เพื่อไทยนำตั้งรัฐบาล แต่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะเปิดแคมเปญแก้นะคะแก้มาตรา 272 ควบคู่กับบีบสว โหวตนายก อันนี้ก็เป็นหัวข้อข่าวที่เขาขึ้นมานะคะสำหรับ วีวีนิวนะคะก็จะ ไปค้นหาตาม Google ตามอะไรนะคะเอาหัวข้อต่างๆมาคุยนะคะ และพิธาก็ได้ลงคลิปนะคะคลิปเปิดแคมเปญแก้มาตรา 272 ปิดสวิตช์สวควบคู่กับการโน้มน้าวให้สวโหวตนายก และก็ลั่นวาจาว่าถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จนะคะพร้อมเปิดทางให้เพื่อไทยแต่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆอ้างเป็นการต่อสู้ของคนทั้งประเทศไม่ใช่แค่8พรรค เพื่อยืนยันเสียงประชาชนกำหนดอนาคตของประเทศนะคะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายก รัฐมนตรีนะคะก็เผยแพร่คลิปวิดีโอทางโซเชียลนะคะ ทางโซเชียลมีเดียโดยกล่าวขอบคุณ สมาชิกรัฐสภา 324 เสียงโดยเฉพาะสวทั้ง 13 ท่านนะคะสว 13 คนที่โหวตเห็นชอบให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรีโดยตนทราบดีว่าสวหลายท่าน เผชิญกับแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุด ตนขอขอบคุณทุกแรงใจแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคน แต่ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จ อันนี้เป็นคำกล่าวของนายพิธานะคะ ที่ออกมาเปิดคลิปนะคะ คลิปเผยแพร่คลิปของตัวเองทางโซเชียลมีเดียนะคะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ และนายพิธาก็กล่าวว่าในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน คือจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ วันนี้เราพยายามทำทุกวิถีทางตามครรลองประชาธิปไตยเพื่อให้เสียงประชาชนได้รับการตอบสนอง เจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการเคารพ นี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพรรคก้าวไกลและ 14 ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของพรรค 8 พรรค ตัวแทน 27 ล้านเสียง แต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อยืนยันว่า เสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไปตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ แต่เวลาของเราเหลือไม่มาก เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไปโดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ ได้อีกไม่นาน ภายใต้เวลาอันจำกัด เราเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องสู้ร่วมกัน ในสมรภูมิเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนได้สำเร็จ สมรภูมิหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก 4 วันข้างหน้าคือการโหวตนายก รัฐมนตรีในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 และสมรภูมิที่ 2 คือ การยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อตัดอำนาจสวในการเลือกนายกถาวรตลอดกาล ทั้งสองสมรภูมินี้ จะไม่มีวันชนะได้หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสวให้อยู่ข้างประชาชน ฉะนั้นผมจึงขอให้ประชาชนทุกคน ร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้โดย การส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชนหรือโหวตยกเลิกมาตรา 272 เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน หัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวว่านะคะหากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้วนะคะ เห็นเป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาส เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆตนก็พร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสองนั่นก็คือพรรคเพื่อไทยนะคะ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล8พรรคภายใต้ MOU ที่ทำร่วมกันไว้ และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนก็พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะคะอย่างไรก็ตาม หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็กล่าวทิ้งท้ายในคลิปวิดีโอว่า แต่กว่าจะถึงวันนั้นเราไม่ยอมแพ้แน่นอนและขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริง จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจเพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ อนาคตของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้วมาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวด้วยกัน ขอบคุณครับ อันนี้นะคะก็เป็นการ ลงคลิปของหัวหน้าพรรคนะคะเผยแพร่คลิป ของหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างคุณ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะ อย่าลืมนะคะใครที่มีข้อมูลดีๆก็สามารถ เอามาแชร์กันได้นะคะ ใน คอมเมนต์นะคะแชร์กัน อันนี้เป็นการพูดคุยกันนะคะใครชอบใครอะไรก็ยังไงยังไงก็อยากให้สำหรับวีวีนิวก็อยากให้ประเทศไทยเดินไปเร็วๆนะคะไม่อยากจะให้มาเสียเวลา แบบนี้อีกแล้วนะคะอยากเห็น ความเจริญความมั่นคงนะคะ ทุกๆด้านของประเทศไทยค่ะอยากเห็นค่ะรอนะคะเราก็รอทุกคนก็รอค่ะ ใครมีข้อมูลดีๆก็เอามาลงมา คอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ